ตังค์ไม่มี
ตังค์หมดแล้ว
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
ทำไมไม่ใช้ เอเค ผ่าน เออกระโดด ว่าจะไม่อยู่แล้วจะไปดู
ไปตรงนั้น
First blood.
มันอยู่ในบ้านเลย ของลุงแดง ใช้อีกทียิงหัวโชว์เลย มันนี่แหละเจ็บ
Double kill.
เอเคยิงหัวครับ
ขอบคุณนะ
ไปยึดปืนเข้ามาแล้วเอาไหม ไปยึดปืนเข้ามา
ของอยู่นี่
M เอ็ม พี ห้า
โอ้ไปเอามั่งเนี่ย
ขอบคุณนะ
เออสวย ถ้าว่าตั้งชื่อใหม่ตั้งชื่อว่า เอ เค ยิงหัว เพราะว่าชอบเล่นอีกแล้ว
ไปตรงนั้น
ปวดท้องสุดได้
First blood. Double kill.
เอาเนี่ย มีเท่าไหร่
เอ้า
เจ็ดแปดเก้า
แรงแดง
เขาจะมีแรงแล้วอ่ะ
ได้แรงแดง
เล่นไหนไม่เป็นไรนะ